นี่ครับคือบรรยากาศที่ผู้โดยสารมาใช้ทดลองใช้ MRT สีชมพูนะครับที่สถานี วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง พร้อมกดหัวทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก ขอบคุณค่ะ Attention, please queue up behind the yellow line and allow all passengers to exit the train first. Thank you.
คือตรงจุดที่ยืนรอกันอยู่นี้คือรอที่จะไปรับ บัตรโดยสารครับจากเจ้าหน้าที่เขากดให้จากตู้นะครับก็ต้องไป เข้าแถวเพื่อที่จะรับบัตรก่อนนะครับแล้วค่อยเดินเข้าสถานี อันนี้เราจะต้องแตะบัตรเข้านี้เนี่ย เราแตะบัตรเข้า อ่าอันนี้เข้าไปนะครับอันนี้ก็จะดูนะครับว่าชานชาลาที่สองนะไปศูนย์ราชการนนท์ ชานชาลาที่หนึ่งไปมีนบุรีนะครับ นี่ครับถ้าชาน ชาลาที่สองก็คือต้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง พร้อมเปิดหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก ขอบคุณค่ะ
เราก็ให้เพื่อนๆดู บรรยากาศก่อนนะครับ คือการเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเราจะข้ามไปอีกชานชาลาหนึ่งเนี่ยก็คือต้อง ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปนะครับตอนนี้ยืนอยู่ชานชาลาที่สอง ถ้าจะไปชานชาลาที่หนึ่งก็คือขึ้นบันไดเลื่อนไป เราจะเดินข้ามไปชานชาลาที่หนึ่งนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระล้ำเส้นเหลือง
นะครับเราก็เดินไปก็จะมีป้ายบอกไปชานชาลาที่หนึ่ง
พร้อมเปิดหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก
ก็เดินไปฝั่งนู้น
ขอบคุณค่ะ
คือสกายวอล์กอันนี้ก็คือจะข้ามถนนปกติเราจะข้ามชานชาลาจาก เข้าสถานีสีเหลืองเนี่ยก็คือชั้นล่างใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นชั้นบนเพราะฉะนั้นอันนี้ เป็น มีสกายวอล์กข้าม ชานชาลานะครับ อันนี้เราจะมองเห็นสายสีเขียว ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุด้วยนะ นะครับเดินข้ามสกายวอล์กมาเพื่อที่จะเดินจากชานชาลาที่สองมาชานชาลาที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือชานชาลาที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่า มีเพื่อนๆมาใช้บริการกัน
ตามที่บอกเลยวันแรก
หนาแน่นจริงๆนะครับ อันนี้คือมุ่งหน้ามีนบุรีนะครับ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้ามีนบุรี ก็ถือว่า มีความ ที่มาร่วมใช้ทดลองใช้สีชมพูกันนะครับในวันนี้ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับมองเห็นรถที่ เข้าจอด ที่ชานชาลาที่สองนะครับคืออยู่ฝั่งนู้นมุ่งหน้าศูนย์ราชการ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ในขณะที่ตอนนี้เรากำลังรอ ให้รถไฟเข้าชานชาลาที่หนึ่งนะครับที่จะมุ่งหน้าไปมีนบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้เห็นผู้โดยสาร หนาแน่นนะครับ หนาแน่น ชานชาลาที่สองรถออกไปแล้วนะครับ รอชานชาลาที่หนึ่งอยู่นะครับยังไม่เข้ามานะครับ วันนี้ให้ดูบรรยากาศ ของเพื่อนๆก่อนนะครับ ยืนเข้าแถวกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อยตามวัฒนธรรมไทยนะครับ รถเข้ามาแล้วนะครับรถเข้ามาแล้ว นี่ครับ ชานชาลาที่หนึ่งมุ่งหน้า มีนบุรีนะครับเข้ามาจอด เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นการ เดินทางนะครับ ขาขึ้นกับขาขาลงนะครับ ไม่แพ้กันนะครับขาลงก็เยอะเช่นกันนะครับ ก็จะมีการเคลื่อน รับผู้โดยสารนะครับ อันนี้คือบรรยากาศที่ให้เห็นนะครับว่า นะครับเพื่อนๆมา ใช้กัน อย่าง หนาแน่นนะครับวันนี้ นี่ครับ ความภาคภูมิใจของเรานะครับ ชาวไทย นะครับมีสิ่งใหม่ๆมาพัฒนาให้ประชาชน ได้ใช้งานกันอย่างสะดวกนะครับเดินทางกันสะดวก การทำมาหากินก็ต้อง ดีขึ้นเป็นลำดับ อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะรอจน ขบวนนี้ออกนะครับ ออกแล้วครับไฟสีส้มขึ้นมาแล้วครับ ด้วยระบบนะครับเป็น รางเดี่ยวเหมือนกันนะครับเป็นรางเดี่ยวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น MRT สีเหลืองกับสีชมพู จะบอกได้ว่าเป็น ระบบเดียวกันนะครับ ความต่างที่เห็นที่สถานีนี้ก็คือการข้าม ชานชาลาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งมาชานชาลาที่สอง เท่านั้นนะครับเท่าที่เห็น รถให้สัญญาณกำลังจะออกแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆ
ใครบอกว่าคนน้อยเสี่ยงตาย ตายแน่ ถ้ารถเมล์พี่ยังหายใจออก